มาแล้วเห็นแบบ
ขวาขวา
หน้าหน้าผมมาหน้าผมมาทางขวา
ขวา
ไอ้สีฟ้ามาสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหเยอะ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 
อ้อมหลังไม่เป็นทีดีกว่าวะ
จริง ไหนมาบอกไหนเพื่อนเพื่อนตายปะ
ได้อ้อมหลังได้อ้อมหลังได้
เฮ้ยจุบไปหลอดหน่อย
ตามรถไปหลัง ตายปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่งกูได้หลัง
เอาเพื่อนหน่อยครับ
โดนยิงโดนยิงเอ้ยมึงเข้าไปล้วงปากให้หน่อยดิเอ้ยล้วงล้วงล้วงปืนให้หน่อย
ปืนได้สอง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 
สวยเหนียวสวยสวยสวย
ปืนหมดปืนหมด
เอามาครับ
ตาย
รอทองรอรอพี่เล่นเองทองออกไปเลย
ตายตายตายสามตายสามตายสามเยอะตายหมดตายหมดตายหมด
เกิดนะเกิดนะ
หลังเข้าว่ะหลังเข้า
โทษครับพี่
ไม่เจออย่างงี้ให้ได้ก่อนได้อยู่นะ
ที่มันเองนะ
ซันโดนว่ะซันโดนว่ะช่วยช่วยซันหน่อย
ไอ้ทองเห็นด้านบนนะครับครับ
ซันโดนมิซันโดนมิ
ตายนะ
กูชุบแล้วยูตัวกูชุบแล้ว
โอ้ยเฮียสีเขียวมา
เออใช่ปะวะ
ไอ้ไม่ใช่
พี่ครับตรงนี้ชุบเยอะพี่มาหน่อยครับมาหน่อย
ไม่ซอมบี้
โทษครับทางนี้พี่ครับ
เพื่อนชุบเพื่อน
พี่พี่เพื่อนเราตายตรงนี้เต็มเลยแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เพื่อนเยอะเพื่อนตะวันเพื่อนเยอะ
เออหาเพื่อนหาเพื่อนชุบ ถึงมาหาเพื่อนชุบ
เฮียละ
ไอ้ทองชุบอยู่
หาเพื่อนดิหาเพื่อนตรงนี้มึงหาเพื่อนให้หมดตรงนี้มึงหาเพื่อนให้หมดก่อน
ชุบไม่เหนียวแล้วครับ
เปลี่ยนมีดด้วยพาเปลี่ยนมีดด้วย
ชุบบังเหรอบอส
ยิงหน่อยยิงหน่อย เกิดครับพี่เกิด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  พี่บินตายพี่บินตายไหมครับพี่พี่บินตายพี่บินตายเอาพี่บินหน่อย พี่กันทางไหนครับพี่จู
เพื่อนดิเพื่อนไปไหนหมดเพื่อนไปไหนหมด
เกิดครับพี่
เฮ้ยมึงออกมาจากตรงนั้นดิมึงพาเพื่อนออกมาจากตรงนั้นพาเพื่อน พามันแคบออกมา
บินบินบิน
ตายนะ
ตายน้องตาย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 
ดูไว้เอาเพื่อนหน่อยครับพี่
โอเลี้ยงทำไมโอเลี้ยงถึงวิ่งไปอย่างนั้นล่ะ
ยิงซ้ายหน่อยยิงซ้าย
กันให้ปั๊มยาเลยครับพี่
เว้ยทอง
หน่อยครับพี่บินตาย
เปลี่ยนมีดหน่อยพี่
หลังเข้าหลังเข้า
แล้วปิดปืนปิดมีดปิดปืนเขาหน่อยปิดปืนเขาหน่อย มีดปิดปืนหน่อยมีดปิดปืนหน่อย
เอาไปเพื่อนมาดีทอง มีชิปยังอ่ะ
ยังยังยัง
อีไวเล่นปืนได้ไหมพี่
ไอ้พี่ก๊อตตายตรงนี้พี่ก๊อต
เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อนดิ
แม่พี่ สวยสวย ไปดังข้างหน้าดังข้างหน้าข้างหน้า
เขาดันมานะนี่นี่นี่เขาดันมาเห็นป่ะในซอก
สวยท้อง
พี่พี่ก๊อตเกิดครับพี่ พี่ก๊อตหลังเข้าครับ
เฮ้ยดูดูบิ๊กข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้บิ๊กโดนยิงไอ้ไอ้บิ๊กมิน
เพื่อนเราอยู่ไหน
ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ช่วยอยู่
เต้เต้ไม่พูดมาซ้ำตรงนี้เลย
ไอ้ทองเล่นได้ทองทองเล่นได้
ซ้ำให้ซ้ำให้ซ้ำให้เต้มาซ้ำหน่อยเต้มาซ้ำ ลูกระวัง
ฟังกูไม่พูเขาคู่ไม่พูเขาคู่กับปืนจบเลย ซ้ำคนนึงอีกคนนึงหลบ ไอ้ไม่พูสองคนมาเล่น
ไม่พูไม่พู
ปากแบงหน้าปากแบงหน้าไปเอาเพื่อนมา นกคนนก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 ล็อกคนหนึ่งนกฉลามล็อกล็อกฉลามไป ไปตามไปดันไปดันไปไป เอาขวาก่อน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 ช่วยเพื่อนก่อน ปิดตรงนี้ก่อนปิดตรงนี้ก่อนค่อยๆเล่น กลับมาไอ้ท้องท้องกลับมาท้องท้องกลับมาท้องกลับมา กลับมาเออโอเคโอเคโอเค กลับมากลับมากลับมาก่อน
ยิงไม้ยิงไม้หน่อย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 ยิงยิงเลยยิงเลยใครก็ได้ไม้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาตรงนี้ก่อน
ล้มหมดล้มหมดพี่ล้มหมดล้มหมดเล่นหน่อยเล่นหน่อยหลามหลามเข้าหลามเข้าหลัง
ตาย
หลามล้ม
ตายเอ้ยไม่ตาย
ยูยูยูกูโดน
ล้มอีกพี่ เป็นล้มเพื่อน ล้มอีกรอบพี่ บินตายบิลลี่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 ตาย
ตายมึงชุบน้องก่อนดิ
คอนเนอร์ชุบเลยอย่ากลัว
ตายตายตาย ยิงหน่อยยิงปืนหน่อยยิงปืนหน่อย
ล้มล้มล้ม
ยิงให้หมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้ไม้ล้มผม
ไอ้นวดไอ้นวดชุบไอ้นวดชุบ
ข้างหลังข้างหลังหลังหลังเสาหลังเสา ก็ลอง
พี่ตายผมตายนะพี่
เดี๋ยวชุบต่อได้พี่เดี๋ยวชุบต่อได้
บินเล่นมาบินบินบินเล่นมาบิน
เล่นกันเล่นกัน
ปืนเขาฟรีนะปืนเขาฟรีนะ ตายหนึ่ง
พี่ผมชุบพี่ก่อนนะ
ตายอีก
สวยบินตายอีก
ใครได้ผม
ตรงนี้เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยผมซอมบี้ว่ะโดนอุ้มเมื่อกี้
พี่เหรอพี่
เออพี่เป็นซอมบี้เขาเขาอุ้มเมื่อกี้
ให้ให้ให้
พี่พี่อยู่ดูหน่อย
เออดูอยู่ดูอยู่ดู
ชุบใครวะพี่หนวดวะ สวย
แม่แม่เบาเพื่อน
ตายหนึ่งกันเนาะ
เฮ้ยกันพี่หลงให้หน่อย
พี่แม่
โอ้โทษทีครับ บอกกัน
ขอโทษครับ
เฮ้ยมึงอุ้มกูสองรอบแล้วนะ ATC ใช่ปะเนี่ย
ผมครั้งแรกครับพี่ผมขอโทษครับพี่
พวกมึงอุ้มกูสองรอบแล้วนะแล้วเมื่อกี้ก็ซอมบี้ด้วยมึงก็ไม่รับผิดชอบมันด้วย
เล่นก่อน
วิ่งหนีกันหมดเลย
เล่นก่อนค่อยคุยกันค่อยเออ
ไอ้เหี้ยขอโทษก็ไม่พูดไอ้สัตว์
ดีหมดดีหมด
ใจเย็นเพื่อนมันจะหวานเนาะ
กูไม่เย็นหรอกเพื่อนไอ้เหี้ยมันผิดมันก็ต้องพูดเว้ยไอ้เหี้ยไม่พูดเหี้ยสักคำ
ลูกเกอร์
กันหน่อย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 กลับมากันหน่อยกลับมากันหน่อยกลับมากันก่อน
ตามไปเพื่อน
หล่นหล่นนะ หล่นยิง
อย่าเอาไม้ปิดตัวชุบไปค้ำไปค้ำอย่าเอาไม้ปิดตัวชุบ
เข้าไปก่อน
ไปกดแล้ว
เอาปืนหน่อยเอาให้รีบเจ้ายังรีบเจ้ายัง ผมรีบเจ้าเอง รีบเจ้าเองนะ
โดนยิงนะ
พี่ เอาปืนเขาหน่อย มีไล่ปืนหน่อยมีไล่ปืนหน่อย
มีเอดีป่ะเอดีหมดหรอ
sorry พี่
ปืนปืน
เอดีพี่หมดเอดีหมด สวยพี่
สวยพี่ เสียหลังเนาะ
ตอบพี่หมดนะ
หลงมานี่พี่วิ่งมาผมพี่วิ่งมาผม
ตามตายเอาให้ตัน
ชุบให้พี่หลง
รู้อยู่
ไม่ใช่เพื่อนเราพี่ไม่ใช่เพื่อนเรา
แป๊บนึงนะ
ชุบสั้นอยู่ชุบสั้นอยู่
ว่า หลายที่เกินว่ะ จบแล้ว
กูต้องต้องจบสักปีหนึ่งก่อนเพื่อน
ใช่
เอาสีเขียวก่อนแล้วกัน
ตาย
อย่าอย่าเอ้ย
โดนยิงโดนยิง
เอาให้เอาให้บินไปเล่นตัวอื่นได้ป่ะบิน
มีใครชุบพี่เจยังไหม
กันหน่อยกันหน่อย
เยอะไม่จบสักทีสัตว์ปืนกระสุนที่ไหน
ชุบพี่เจชุบพี่เจ
กูโดนยิงนะ
แต่ยังรู้เยอะพี่
หล่อชุบพี่เหนียวอะไรปะ
ขัดได้หน่อยขัดได้หน่อยเพื่อน
แล้วมึงช่วยไปไอ้นุกดิ
ทีมไม่อยู่
ทีไว้ทีไว้เพื่อนสวยสวย
ทีมอยู่ทีมอยู่
โอเคสวยเพื่อนเพื่อนตรงนี้กันหมด
ปล่อยเลี้ยงเลยเลี้ยงปล่อยเลี้ยงเลี้ยงปล่อยเลยปล่อยเลย
ตายตายตาย
ตายตายตายเหลือเหลือข้างหลังเหลือข้างหลัง
เออด้านหลังเมื่อกี้ทองเคลียร์ ATC
เก็บเลยก็ได้นะไม่น่ามีอะไรละ
เสียจังหวะ
เกือบหลับ
พี่ก๊อตโดน
เกือบหลับแต่กลับมาได้พวกเรา
อุ้ม
อ๋อเฮียอะไรไอ้สัตว์
ไม่แต่มึงใจ
แล้วแยกกันด้วย
ไม่ไม่น่าไปพูดตอนนั้นเลย
กูต้องพูดเพื่อนไอ้เฮียมันมันหนีไปเลย
โดนสองรอบ
แล้วกูเป็นซอมบี้อ่ะ
มันเป็นจังหวะนัวไงมันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกกูว่า
มันก็ควรพูดเว้ยกูว่าถ้าไม่ตั้งใจอ่ะ
ไม่แต่คือมึงก็ฉุนไปกูว่าบางทีอ่ะมันเป็นกิจกรรมเว้ยมึงใจเย็นเว้ยคุยตอนจบก็ได้
อะไรวะ
ไม่ก่อนไปพูดใส่ ATC เมื่อกี้ไงตอนเล่นอ่ะมันเป็นเหมือนมันเหมือนไปเบรก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเคลียร์เขา
ไม่แต่คือ
ตอนตอนเขาขึ้นมาก็ได้
เป็นซอมบี้ไงเพื่อนมึง get ไหมมันมันแล้วมันมันก็มาไล่แทงไอ้เฮียซันที่ชุบกูอีกรอบหนึ่งเว้ย
ใช่
ไม่คือมันก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็น
ก็มันไม่ได้ตั้งใจไง แต่คือมันก็ควรขอโทษป่ะเพราะกูก็บอกว่ากูเป็นซอมบี้
เออ แล้วเราคุยตอนจบก็ได้ไงเมื่อกี้กูว่ามันเหมือนไปเบรกมันไงแล้วเมื่อกี้มึงเดินมึงเดินมึงเดินแบบมึงเดินบอกอ่ะมันมึงคือมึงเบรกมันเว้ยกูว่ามึงใจเย็นหน่อยเพื่อน
แล้วมันไม่เบรกกูอ่ะเพื่อน
กูว่ามันไม่ได้ตั้งใจไงเพื่อน
ก็มันไม่ได้ตั้งใจไงเพื่อน
ผิดพลาดทางระบบ
เฮ้ยมึงคุยด้วยนะ
มันก็เห็นไงเพื่อน
เอาเอาอะไรออกมาจากไอ้ดอกอะ
กล่องตี
กูเอาเงินกูเอาเงิน
กูไม่ใช่ว่ากูยืนอยู่แล้วกูไม่พูดอะไรเลยนะเว้ยกูก็บอกอยู่
ซันเฟอร์
หมดหมด
กินมากินมา
ซันเฟอร์แล้วซันเฟอร์แล้ว
ให้พิเศษเลยให้พิเศษเลย
โอ้เสีย
ขอบคุณครับ
กี่เคลียร์
ไปดูมุมมองมันด้วย
ไปดูหมูก่อน
รัดเข็มขัด
เฮ้ยไอ้บินไอโยมาเอามึงแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าโย
หมดเวลามาโรงพยาบาลหมดเวลาหมดตายตายแล้วก็ตายอีกตายอยู่งั้นสี่รอบเมื่อกี้นะไอ้เหี้ยเอ้ย
airdrop อะนะ
เออไม่กูตายแล้วก็มาโผล่โรงพยาบาลพอนอนโรงพยาบาลเวลาครบก็ส่งมาโรงพยาบาลเนี่ยกูก็นอนอยู่อย่างนั้นนะไม่ได้ฟื้น
ไปไปดูโรงไหลก่อนก็ได้ใครว่างๆอ่ะไอ้คอนเนอร์ไปดูโรงไหลดิ
อยู่ตู้ล่างกับพี่บินเนี่ย
ที่บ้านเราใช้ได้แล้วครับ
ดีนะมีคนที่เขาวิ่งมาพอดีเขาอยู่กันพอดีเฮียกูเลยได้ชุบไอ้สัตว์ไม่งั้นกูก็อยู่งั้นไปทั้งวันไหนเฮียดูแล้ว
ทำไมวะไม่อยู่โรงพยาบาลเหรอ
ไม่ก็กูอยู่ในดับมันมันหมดเวลาใช่ไหมเด้งโรงพยาบาลพอหมดเวลาที่โรงพยาบาลก็เด้งมาก็เด้งมาโรงพยาบาลอีกก็คือกูเด้งอยู่โรงพยาบาลเรื่อยๆอ่ะสี่ห้ารอบอ่ะหมดสองสามสี่ห้ารอบอ่ะแม่ให้กูจุกสักทีไอ้เหี้ย
อ๋อเพราะว่าตัวตัวพี่มันตอนแรกมันอยู่ใน airdrop ไงใช่ปะ
มั้งไม่รู้ปวดจัดเลยแล้วหมอมันไม่เข้าเวรไว้ไอ้เหี้ยสองทุ่ม
ยังไม่โดนแซม
จบลงไหล
เข้าเวรอีกเหรอวะ
พี่พี่พี่นะครับพอมาพี่โยไปช่วยจกหมูก่อนไหมครับพี่อ่ะจกลงไหลแป๊บ
นึงไปเลยไปเลยเออไปเลยไปเลย
ก๊อตอยู่ไหนอะก๊อตมาแรงเขียวน้อง
อยู่อยู่แลนด์พี่อยู่หน้าแลนด์
ขอโทษครับ
ผมว่าที่ไอ้ก๊อตฉุนน่าจะเป็นช็อตที่แบบว่ามันไม่ขอโทษแล้วมันก็เล่นต่อ
มันอุ้มกูสองรอบด้วยมันไม่ได้อุ้มกูรอบเดียว
ไอ้กูว่ามันน่าจะคนละคนไหมเมื่อกี้กูได้ยินอยู่มันพูดมันมันอุ้มรอบเดียวเดี๋ยวเราคุยกับมัน
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
พูดในมุมมองมึงอะว่ามึงมึงมึงเห็นสองครั้งไงมึงเลยโมโห
ไอ้ก๊อตก๊อตคุยกับเขาเลยก๊อต
ไม่มีหรอก
พี่
ครับ ATC
ไอไอตอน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 ที่พี่เป็นซอมบี้ผมเห็นอยู่แต่ว่าไอที่ที่ผมเห็นผมได้ยินพี่ได้ยินเสียงพี่คุยกับน้องว่าเอออุ้มผิดเราไม่ขอโทษคือผมอยากบอกอย่างนี้ครับเออทางผมอ่ะมันไม่ได้มีเจตนาจะอุ้มแบบเพื่อที่จะเกิดเป็นซอมบี้ครับเพราะว่ามันเหมือนศพมันอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ไล่ลงไหลนะ
พี่พอเข้าใจไหมครับ
ผมเข้าใจครับแต่ผมก็ไม่ได้ยืนยืนแบบนิ่งๆเงียบๆแล้วก็รอ ATC พูดนะผมก็บอกไปเลยว่าตัวผมบั๊กนะคุณอุ้มผมอะเป็นซอมบี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วไม่ได้อุ้มผมรอบเดียวด้วยรอบที่สองก็มาอุ้มอีกแล้วทีนี้คือตอนที่ผมเป็นซอมบี้อ่ะอ่ะพูดพูด
คือก็นั่นแหละครับคือคือคืออย่างที่ผมจะแจ้งว่ามันบางทีมันเป็นช็อตที่เล่นอยู่ครับแล้วคือมันไม่ตั้งใจบางทีมันอุ้มผิด พี่แล้วแล้ว
เข้าใจครับ
คือตอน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 
อ่ะผมถามหน่อย
ที่พี่พูดว่า
ผม shouting อ่ะแล้วได้ยินผมไหมผมบอกว่าผมเป็นซอมบี้
อ่ ได้ยินได้ยินผม
รอบๆได้ยินไหม
ผมผม
แล้วทำไมแล้วทำไมไม่มีใครมาดูตรงนี้หรือว่าไม่มีใครแบบก็ยังฆ่าคนที่ชุบที่ที่พยายามชุบผมขึ้นมาเล่นอีกรอบเลยอ่ะ
ผม เอ่อ เหมือน
เข้าใจปะ
เหมือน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 ว่าตอนที่พี่พูดว่าเป็นพี่เป็นซอมบี้อ่ะแล้วเหมือนจะมีคนมาชุบพี่แล้วผมเหมือนเหมือนผมพูดในวอ
น้องผมหัวแดง น้องผมหัวแดงเป็นคนชุบผมถูกไหมครับ
นั่น
อ่าพอผมขึ้นมาปุ๊บน้องผมหัวแดงจะไปปิดตัวชุบฝั่ง
นั่น นั่น
ATC น้องผมยังวิ่งกลับมา
อ่าใช่
เพื่อทำให้มันเออแทงผมแล้วชุบใหม่ พอน้องผมชุบใหม่พวกคุณยังกระทืบน้องผมอยู่เลยอะทั้งๆที่ทุกตรงนั้นนะผม shouting ทุกคนก็รู้หมดว่าผมเป็นซอมบี้ถูกปะ
คือ
โดยการที่ ATC เป็นคนอุ้มผมถูกไหมครับ
เหมือน เหมือนเหมือนน้องเหมือนน้องผมอะมันไม่ได้ยินแล้วทีเนี้ยผมผมเป็นคนพูดว่า
ไม่ได้ยินได้ไงครับเขาเป็นคนอุ้มเสร็จปุ๊บผมก็
ป็นซอมบี้ เอ่อ
shouting บอกเขาเลยนะว่าผมเป็นซอมบี้เพราะมันเป็นจังหวะเกิดพอดี
จะไอไอตอนที่พี่สก็บอกว่าพี่เป็นซอมบี้อะผมมาอยู่ใกล้พี่สุดแล้วแล้วมีคนมาอุ้มไปชุบอะผมมาเป็นคนที่อยู่ใกล้สุด แล้วผมก็บอกว่าน้องว่าปล่อยปล่อยปล่อยให้เขาชุบไปก่อนแต่ว่าเหมือนน้องจะไม่ได้ยินว่าผมมาเป็นคนได้ยินเพราะผมอยู่ใกล้สุดแล้วตอนนั้นอะที่ไอตรงฝั่ง airdrop ฝั่งฝั่งฝั่งตึก
คือเป็นผมเป็นซอมบี้อ่ะไม่เท่าไหร่หรอกครับผมไม่ได้อะไรหรอกครับ
ฝั่งซ้ายอะครับ
แต่คือในในตรงนั้นอ่ะมันมันไม่มีใครมาดูแล้วไม่มีใครมาสนใจแล้วทีนี้น้องผมโอเคก็ต้องเป็นฝั่งผมที่กลับมาแทงแล้วก็ชุบใหม่ขณะที่ชุบผมใหม่ยังมีคนจะฆ่าน้องผมอยู่เลยอ่ะนึกออกไหมนึกภาพออกปะ
ใช่ใช่
ทั้งนั้นที่ผมก็ shouting บอกไปแล้วว่ามันผมเป็นซอมบี้เพราะ ATC อุ้มนะ
คือมัน อ่า ใช่ครับ แล้วมันมันเป็นที่มันเป็นแบบแบบมันเล่นอยู่อะครับพี่แล้วคือพวกผมก็เหมือนแบบมันโฟกัสชุบกันด้วย ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
จากข้างนอกใช่ไหม
พวกผม
กองสอง
พวกผมไม่ไม่มันไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่กูไม่ได้อะไรเพื่อนกิจกรรมกิจกรรมกูรู้
มันมัน
แต่คือมันมันแค่กิจกรรมไงมึงเข้าใจไหมมันก็มันก็
เมื่อกี้เพื่อนผมมันฉุนจัดก็เลยแบบอยากให้
ใช่ครับ
ผมฉุนเว้ยผมฉุนเพราะว่าคุณเงียบฝั่งคุณเงียบเสร็จปุ๊บฝั่งคุณไปไล่ฆ่าน้องผมอีกอ่ะ
เพราะว่ามัน
คุณว่าผมฉุนปะล่ะ
เพราะว่ามันเป็นช็อตช็อตนัวแล้วคือ
พี่เลี้ยงให้ไปช่วยไหม
ถ้าพูดตรง คือน้องผมมันก็
ทุกคนมันก็นัวหมดอยู่แหละครับพวกผมก็นัวถามน้องผมดิน้องผมก็นัว
อ่าใช่ใช่ครับ มันมันมันโฟกัสเยอะเกินไปครับ
เข้าใจได้ครับอันเนี้ย
พี่หมอไปไหน
เอาเป็นว่าไม่ไม่มี
เพื่อนแล้วเออมัน
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
ใช่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่มันไม่มีใคร
แต่ว่าเราเราเรามาก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับเรื่องนี้นิดนึง
ได้ครับ เพราะว่า
ครับ
ถ้าถ้าพูดตรงคือมันเป็นเหมือนแบบศพมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วมันจะอุ้ม
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยมันก็อุ้มผิดครับ
เมื่อกี้มันก็
แต่ว่า
มีพวกเราที่ไปอุ้มไปอุ้มอุ้มเขาอะ
แล้วแล้ว
มีพี่ก็มีพี่ก็ขอโทษเลย
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วอยากอยากให้มาคุยกันจะได้ไม่ต้องอะไรนี่กันเนี่ยไม่ต้องแบบคาคาใจกัน
ใช่ครับ
เพราะเห็นมัน
คือผมพูดเวลาผมพูดอ่ะผมว่าไม่ได้อะไร แต่ถ้าเกิดมันมันไม่มีคนสนใจหรือมันแบบไม่สนใจอะไรเงี้ยเบ้าไปเลยอย่างเงี้ยผมมันก็อีก
คือเรื่องเนี้ย
เข้าใจปะ
ใช้คำนี้ว่ามันจะไม่ฉุนถ้าเกิดว่าพวกเองพูดว่าเอ้ยขอโทษครับแค่นั้นอะตอนที่อุ้มผิด
คือน้องเองเบ้าไปเลยเว้ยเบ้าเสร็จแล้วขณะที่พี่พี่ลุกขึ้นมาพี่เป็นซอมบี้พี่ก็พูดต่อเฮ้ยไม่สนใจเลยเหรออะไรประมาณเนี้ยคือผมเป็นซอมบี้นะจะไปลุมแทงน้องผมอยู่เลยอ่ะ get ไหมทั้งที่เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะเข้าใจไหมครับ
แล้วคือคือก็ก็อย่างที่ผมบอกพี่ครับว่าคือมันเป็นช็อตนัวแล้วคือน้องมันโฟกัสมันก็มันโฟกัสเล่นอยู่ครับ
นั่นแหละไม่เป็นไรครับไอ้เรื่องอุ้มอุ้มอุ้มผิดหรือมันขึ้นมามันเป็นตัว bug ผมว่ามันมันไม่ได้อะไรหรอกผมไม่ได้ผมไม่ได้ตรงนั้นไงเข้าใจไหมแต่ผมสนใจตรงที่ว่าทำไมถึงเบ้าไปเลยแล้วก็ไม่สนใจแล้วก็ไปเล่นต่อแล้วก็ไปไล่แทงน้องผมอีก
เขาโฟกัสเขาก็เลยไม่ได้ยินหูดับแค่นั้นเลยเพื่อน
ครับผม
ว่า นะครับเรามาก็ระวังกันนิดนึงตอนนี้
ได้ครับเดี๋ยว
อุ้มผิดก็แบบเรามาพูดพูดกันหน่อยเราจะได้ไม่เข้าใจผิดกันเนาะ
ได้ครับได้ เพราะว่าเออมันมันมันก็ผิดที่ผมเพราะว่าตอนผมพูดอะผมผมไม่
เบิกเบิกตั้งให้ได้ไหม
ผมไม่ได้สังเกตด้วยว่าเป็นชาวติ้งหรือว่าวิปเปอร์แต่ว่าผม
คือที่ผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้จะหาเรื่อง ATC หรือจะอันนั้นอันนั้นอันนี้เข้าใจไหมครับเพราะมันก็คือ
โมโห เดียวโมโห
คือผมโมโหตรงที่ว่า
เข้าใจเข้าใจ
ตรงที่ว่าเบ้าใส่ผมแค่นั้นเองครับคือไอ้อุ้มผิดอุ้มอะไรอะผมไม่ได้ซีเรียสหรอกครับมันเรื่องเล็กเอาจริงอะ
ครับ
คือมันมันมีผลไงครับเห็นไหมคือผมเกิดมาผมก็ตัวบั๊กถูกปะล่ะผมก็ได้รับผลกระทบตรงนั้นด้วยในการอุ้มผิดถูกไหมครับ
ครับพี่ขอขอต้องขอโทษด้วยครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
รู้เรื่อง
ครับครับผมครับ
ขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษครับ ครับผม
ซ่อมไฟไหมยังไม่ได้ซ่อมไฟไหม
ไปดิเล่นตลอดอยู่แล้ว
ไปคันเดียวไปคันเดียวดิสี่คนอ่ะ
โอ้คันเดียวกันมันไอ้เหี้ยดิไปมันต้องไปกักกันคนละคัน
ได้แล้วแต่แล้วแต่
พี่ก๊อฟ
รัดเข็มขัด
ไอเนี่ยไป
พี่ก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ก๊อฟมีอะไรน้องไม่ไปเล่น airdrop ขอโทษทีพี่ขอโทษแทน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไม่น้องน้องมันคือตอนอุ้มแล้วตัวบั๊กอะพี่ไม่ได้อะไรมันปกติพี่เข้าใจว่ามันอ่าโอเคมันอาจจะเป็นที่ระบบเป็นอะไร แต่ทีเนี้ยคือน้องเองเบ้าไง get ไหม
อ๋อโอเคพี่
เออมันเบ้าแบบเงียบไปเลยอะพี่ก็เลยงงว่าเอ้าเฮียสรุปแล้วคืออันนี้กิจกรรมหรืออะไร คือมันมันแทนที่จะแบบเฮ้ยคุยกันได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกันใหม่ get ไหมแต่คือในขณะที่พี่ตัวบั๊กเนี่ยไอคนที่คือเพื่อนมึงอ่ะกำลังจะโดนจะโดนปิดตัวชุบถูกไหมอ่ะมึงนึกภาพตามพี่นะไอคนที่จะปิดตัวชุบเพื่อนมึงเนี่ยยังต้องยังต้องปล่อยเพื่อนมึงเพื่อวิ่งมาเอาพี่ก่อนอะมึงนึกออกปะเพราะพี่ก็เล่นไม่ได้พี่ก็ยืนอยู่อยู่อย่างนั้นอ่ะมันเป็นตัวซอมบี้อ่ะเออพอน้องพี่มันกลับมาแทงพี่กลับมาชุบพี่เพื่อนมึงยังวิ่งกลับมาลุมแทงอยู่เลย get ไหมในในทั้งทั้งที่ลำคอพี่มันเป็นชาวติ้งอ่ะเออ
ครับครับ
เออแค่นั้นเลย
ตัวเองมันมันมันไม่ขอโทษพี่ใช่ป่ะแต่น้องไป
มันเบาเลย มันเบาไปเลย
ใครอะใครอะหัวสีเลย
พี่มองไม่ทันว่ะ
สีฟ้าเมื่อกี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะพี่มองไม่ทันเหมือนกันว่าใครเป็นคนอุ้มอ่ะเพราะจังหวะที่จะเกิดมันอุ้มพอดีแล้วมันเป็นซอมบี้เลย
ตัวจงไอ้นี่ไปแล้วสามคน
โอเคพี่น้องน้องขอโทษแทนน้องด้วยพี่
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคือพี่ไม่ได้โกรธหรอกเลยเรื่องอุ้มผิดเรื่องอะไร
ครับ
พี่ว่ามันเล็กน้อยมากๆเพราะว่าบางทีมันก็มีศพติดศพอะไรอันนี้พี่เข้าใจ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันมันก็คือมึงเข้าใจไหมใน
จริงๆมันต้องขอโทษด้วยไง มันต้อง
คือพี่ไม่ต้องการแบบเฮ้ยมึงขอต้องขอโทษกูนะแต่มันต้องมีอะไรสักนิดนึงที่แบบโอเคมึงอาจจะวิ่งกลับมาเพื่อแทงพี่แล้วยังไงก็ว่ากันไปนึกออกไหมแต่นี่คือมันไปกันแล้วมันเล่นกันต่อแล้วมันก็ไปกันเลยอ่ะมึงเข้าใจไหม
ขโทษ อ่า
แล้วมันก็เบาไปเลยอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวน้องไปคุยให้อีกทีหนึ่ง
อืมได้ครับได้ มันไม่มีอะไรหรอก
สวัสดีครับ
คือนะตอนนั้นมันก็เป็นตอนเล่นอยู่ไงเข้าใจไหม
ครับ ครับครับ
เออแต่ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ไม่ได้อยากจะหาเรื่องไม่ได้อยากอะไรหรอกแต่แค่อยากบอกว่าเฮ้ยมันมันเป็นจังหวะที่เออมันควรจะแบบมึงควรจะรับผิดชอบเข้าใจไหมมึงเป็นคนอุ้มกูอะแล้วตัวกูบั๊กอะเข้าใจไหม
อ่าอ่า
feel นั้นน่ะ
โอเคพี่
ครับครับ
ขอโทษทีพี่ชาย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ครับครับผม
รัดเข็มขัด